ก็สวัสดีครับผมวันนี้วันว่างนะก็มาหาอะไรทำสนุกสนุกดีกว่าผมวันนี้ก็จะมา ทำการนี่ครับผมเป็น รีโมท อ่าสำหรับเอาไปใช้กับ พัดลมตั้งโต๊ะเรานะอ่าเป็นการ ปิดเปิดที่รีโมทแทน การกดปุ่มนะผมในกล่องก็จะมีอยู่นี่รีโมท รีโมทหนึ่งชิ้นแล้วก็จะมีพวกอ่าเป็นแผงวงจรนะแล้วก็ ตัวรับสัญญาณ แล้วก็จะมี เนี่ยไขควงไขควงสำหรับเอามาขันล็อก ขันล็อกสายไฟนะ หนึ่งชิ้นที่แถมมาในกล่องครับผมก็เป็น ตัวรับ สัญญาณรีโมท สำหรับงาน diy อ่างาน ทำให้พัดลมตั้งพื้นของเราเนี่ยนะแบบปุ่มกดเนี่ย เรา ใช้แบบ เปิดปิดรีโมทเอาครับผม ง่ายๆสบายหน่อย ขั้นตอนแรกเลยก็คือเราก็มาเปิด เปิดด้าน ฐานพัดลมก่อนนะ ก็ทุกรุ่นเนี่ยก็จะเปิดตรงนี้นะ แต่รุ่นใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆยังไม่เคยนะ ไอ้พวกที่รุ่นใหม่ที่แบบมันจะ เป็นอะไรนะฐานมันจะเป็นเบ้าล็อกเลยเนาะ ไม่เป็นไรหรอกแต่น่าจะเหมือนกันวงจรนั้นเหมือนกันหมดแหละ อันนี้ อ่าเป็นพัดลมตั้งโต๊ะนะเป็นพัดลมเก่าแล้ว ที่อยู่ภายใน ห้องตัวเองนะนะ ก็เลยมา วันว่างก็เลยมา ทำอะไรเล่นๆสนุกสนุกครับผม ก็ ไอ วงจรมานะก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรมากมายนะ เรา ที่ตัวแผงวงจรมันก็จะมี เบอร์ เบอร์ต่อสายบอกเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามก็คือไปแทนที่อ่าปุ่มกด เดิมนะปุ่มกด อ่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม ส่วน อ่าจุดจ้ำอีกสามจุดคือเส้น L เส้นคอมเส้นนิวตันนะ เราก็ เอามาจากสาย พูดง่ายๆคือตอนเราเสียบปลั๊กมันจะมีสายไฟออกสองเส้นอยู่แล้วนะเนี่ยนะ เป็นข้างในประมาณนี้ พัดลมพัดลม ไม่มียี่ห้อนะก็บอบบางหน่อย เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามเข้าไป แล้วส่วนสายไฟที่ปลั๊กที่เราเสียบอ่ะ มันจะมี เส้น L กับเส้น N สองเส้นผมก็พูดง่ายๆเรามองมองง่ายๆคือเส้นที่มาจากปลั๊กกันแหละ มันจะไปเข้าตรงปุ่มกดก่อนนะคือเส้น L ส่วนมากอ่ะ อ่าเราก็มาทำการ ขันเข้าตามสามจุดนี้เลยนะ L N แล้วก็คอม ส่วนคอมกับนิวตันเนี่ยคือจะเอาเส้นไหนก็ได้นะสลับได้สลับได้เอาสลับเส้นไหนใส่ก็ได้ ครับผมเส้นมันก็คือ เป็นเส้นพ่วงมาจากอ่า นิวตันจากขั้วพัดลมพัดลมมานะ ก็ สามารถกดเร่ง speed เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามได้เหมือนกันครับผม ก็ กดที่รีโมทเลย กดรีโมทหนึ่งที ก็เปิดใช่ป่ะ แล้วก็กดยะอีกหนึ่งทีก็จะเป็นเบอร์หนึ่งกดอีกหนึ่งทีเป็นเบอร์สองกดอีกทีเป็นเบอร์สาม ส่วนจะปิดก็เป็นปุ่ม off ด้านล่างนะ ครับผม ก็ ส่วน พัดลม เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามก็คือที่มัน ที่มันอ่าเร่ง speed ได้ก็คือมันไป อยู่คนละขด ที่มอเตอร์จะเป็นขดลวดนะ ขดมอเตอร์ นั่นแหละมันจะทำให้พัดลม หมุนช้าหมุนเร็วก็ขึ้นอยู่กับเรากดเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม อ่าอันนี้ก็เราเจาะ เจาะไอหัว รับสัญญาณรีโมทเลยนะ ก็เพื่อที่จะให้ง่ายต่อ อ่าการยิงสัญญาณที่รีโมทหน่อย ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ ใช้งานได้ปกติ นะครับผมก็ ใครอยากจะ ไป diy ทำ ลมตัวเองนะก็ง่ายๆนะครับผมไม่ยุ่งยากทำตามคู่มือได้เลย แต่ในกล่องนี้ไม่มี
ค่าจัดส่งหนึ่งบาท
มี มีไดแกรมแค่ข้างกล่องนะไม่มีแผ่นกระดาษอะไรแล้วให้เลย ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ
มันจะเอาเครื่องปรุงไหม
ไม่เอา
ไม่เอานะเราจะได้ไม่เอา